สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้มาพบกับแรงในธรรมชาติ EP 3 นะคะ แรงอ่อนและแรงเข้มค่ะ แรงอ่อนและแรงเข้มคืออะไรนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อนและแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มนะคะ เป็นหนึ่งในแรงนิวเคลียร์นั่นเองค่ะ และแรงนิวเคลียร์คืออะไรนะคะ ทบทวนความรู้กันนิดนึงนะคะ เราเคยเรียนในเรื่องของเคมีกันมาแล้ว จำได้ไหม จำได้ปะ ในทางเคมีเนี่ยเรามีแรงนิวเคลียร์เกิดขึ้นนะคะ นั่นคือในสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุค่ะ อย่างในภาพนี้คือธาตุโพแทสเซียมถูกไหมคะ ในธาตุโพแทสเซียมเนี่ย เราจะมีตัวเลขกำกับอยู่นะคะ ถ้านักเรียนยังจำได้ เลขด้านบนเขาเรียกว่าเลขมวลค่ะ เลขมวลเกิดจากอะไรคะทุกคน เลขมวลเนี่ยจะเกิดจากจำนวนโปรตอนของธาตุจำนวนโปรตอนนะคะ รวมกับจำนวนนิวตรอนของธาตุ ในขณะเลขข้างล่างนะคะ เขาเรียกว่า atomic number นะคะ หรือเลขอะตอม เลขอะตอมก็จะบอกจำนวนโปรตอนของธาตุนะคะ ในธาตุที่เสถียรเนี่ยจำนวนโปรตอนจะเท่ากับอิเล็กตรอน ถ้านักเรียนจำได้ แบบจำลองอะตอมของเราเนี่ย ใจกลางของอะตอมเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยโปรตอนกับนิวตรอน ถูกไหมคะ เขาเรียกรวมกันว่าอะไร นิวเคลียส แล้วถามว่านิวเคลียสมันไปรวมกันอยู่ตรงกลางได้ยังไง ก็เพราะว่ามันมีแรงแรงหนึ่งค่ะ แรงแรงนั้นคือแรงนิวเคลียร์นะคะ แล้วก็รอบนอกของนิวเคลียสเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยอะไร อิเล็กตรอนนะคะ กระจายเต็มไปหมดเลย ในภาพนี้เป็นแบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอกนะคะ กลุ่มหมอก ภายในคือโปรตอนรวมกับนิวตรอน เรียกว่านิวเคลียส ซึ่งรอบนอกคืออิเล็กตรอน ในส่วนของนิวเคลียสเนี่ย นักเรียนเคยคิดไหมว่า เฮ้ย การที่โปรตอนมันมาอยู่ติดกันน่ะ มันอยู่ในนิวเคลียสถูกปะ โปรตอนเนี่ย ในทางไฟฟ้ามันมีประจุเป็นบวกถูกไหม บวกกับบวกมาอยู่ด้วยกันปกติมันจะต้องเป็นไง ในทางไฟฟ้า บวกกับบวกมาอยู่ด้วยกันปกติมันจะต้องผลักกัน แต่ทำไมในอะตอมของธาตุมันมาอยู่ด้วยกันได้ นั่นแหละคือสิ่งที่เรากำลังจะศึกษานะคะ ไปดูต่อนะคะ แรงนิวเคลียร์นะคะ nuclear force แรงนิวเคลียร์คืออะไรนะคะ มันเป็นแรงที่ทำให้โปรตอนที่มีประจุเดียวกันเนี่ยรวมกันในนิวเคลียสได้ ถ้าทางไฟฟ้าอย่างที่บอกโปรตอนมันจะแยกออกจากกันถูกปะ แต่ทำไมมันไม่เป็นไปตามแรงไฟฟ้า ก็เพราะว่ามีแรงที่เรียกว่าแรงนิวเคลียร์นี่แหละ ที่มันดึงโปรตอนเข้าด้วยกันนะคะ และที่สำคัญแรงนิวเคลียร์ตรงนี้มีอำนาจมากกว่าแรงไฟฟ้า ความเข้มของมันมีมากกว่านั่นเองค่ะ ลักษณะของแรงนิวเคลียร์เนี่ยจะต้องเกิดภายในนิวเคลียสของอะตอมเท่านั้นนะคะ เราจะไม่พบ ที่อื่น สมมุติอ่ะแล้วระเบิดนิวเคลียร์เหรอครู ระเบิดนิวเคลียร์ก็คือการที่เรา ใช้แรงที่เกิดในอะตอมนั่นแหละมาสร้างพวกระเบิดนิวเคลียร์นะคะ แรงนิวเคลียร์จะยึดเหนี่ยวนิวคลีออนให้อยู่รวมกันในนิวเคลียส นิวคลีออนพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นนิวเคลียสอะค่ะ นิวคลีออนคือการรวมตัวกันของโปรตอนกับนิวตรอน ก็คือเหมือนนิวเคลียสนะคะ และเกิดในระยะสั้นมากๆ ถ้ายกตัวอย่างกลับไปถึงแรงโน้มถ่วงโลก แรงโน้มถ่วงโลกเนี่ย เอ้ย เราอยู่ตรงพื้นโลก ก็ยังมี ถูกปะ เราไปลอยอยู่ข้างนอกก็ยังมี ตราบใดที่ยังอยู่ในบริเวณ บรรยากาศโลก ทีนี้ ถ้าเรา ออกไปไกลเท่าไหร่แรงโน้มถ่วงก็ยังอยู่ ระหว่างดวงจันทร์ก็ยังมีแรงดึงดูดกันอยู่ถูกปะ แต่แรงนิวเคลียร์มันไม่ใช่แบบนั้น มันไม่ได้เกิดไกลขนาดนั้น มันเกิดในพื้นที่ใกล้ๆเท่านั้น เกิดในอะตอมใกล้ๆนะคะ ประเภทของแรงนิวเคลียร์มี 2 ประเภทนะคะ ก็คือ weak force แรงอ่อนกับ strong force แรงเข้ม ซึ่งนักเรียนเคยคุ้นกันมาแล้ว ว่าเมื่อก่อนเขาเรียกว่าแรงนิวเคลียร์แบบอ่อนกับแรงนิวเคลียร์แบบเข้ม ดังนั้นถ้านักเรียนไป search ใน Google นะคะ search ใน Google เนี่ยนักเรียนก็อาจจะไม่เจอคำว่าแรงอ่อนกับแรงเข้ม แต่เขาจะใช้แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนกับแบบเข้ม แต่ตอนนี้มันปรับคำใหม่แล้วนะคะ แรงอ่อนคืออะไร แรงอ่อนคืออะไร เป็นแรงที่เกี่ยวข้องกับการสลายของธาตุกัมมันตรังสีค่ะ ธาตุเนี่ยมันมีโลหะ อโลหะ กึ่งโลหะใช่ไหม แต่มันก็มีธาตุอีกประเภทหนึ่งที่จะสามารถสลาย ให้อนุภาคต่างๆได้ แล้วทำให้ธาตุมันเกิดการเปลี่ยนรูปร่าง เช่นคาร์บอน 14 เนี่ย ถ้าเกิดมันเกิดการให้ธาตุกัมมันตรังสีออกมานะคะ มันก็สามารถเปลี่ยนเป็นไนโตรเจน 14 ได้ การสลายของธาตุกัมมันตรังสีให้อนุภาคเบต้า เบต้าก็จะมีทั้งเบต้าบวกเบต้าลบนะคะ ส่วนมากก็จะใช้เป็น สลายได้เบต้าลบ อย่างคาร์บอน 14 จะกลายเป็นไนโตรเจน 14 ได้ ตัวอย่างการสลายนะคะ คาร์บอน 14 ให้เป็นไนโตรเจน 14 เนี่ย มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากตัวนิวตรอนของคาร์บอน 14 สลายออกมาเป็นโปรตอนค่ะ โปรตอน แล้วก็สลายได้อิเล็กตรอน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นอนุภาคที่เป็นกลางค่ะ อิเล็ก ตรอนแอนตี้นิวทริโน ถามว่าอ้าวแล้วทำไมมันต้องสลายให้ออกมา มันต้องการให้ มีความเสถียรขึ้นนะคะ ต้องการให้ธาตุเนี่ยเกิดความเสถียรขึ้น ถ้าเกิดนิวตรอนในคาร์บอน 14 เนี่ย มันสลาย ได้โปรตอนอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนแอนตี้นิวทริโนแล้วเนี่ย ธาตุ นิวเคลียสของธาตุก็จะมีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะ นี่จึงเป็นแรงอ่อน แรงอ่อนจะเกิด ที่แรงอ่อนจะเกิดจากการสลายของธาตุกัมมันตรังสีนะคะ ผลจากแรงอ่อนนะคะ ก็จะทำให้ อนุภาคบีตาสลายตัวให้อนุภาคบีตาในธาตุได้นะคะ สลายธาตุกัมมันตรังสีในชั้นเนื้อโลกก็ได้ ซึ่งการที่ไปสลายธาตุกัมมันตรังสีในชั้นเนื้อโลกชั้นเปลือกโลกเนี่ยทำให้เกิดความร้อนใต้พิภพขึ้นมานะคะ ความร้อนใต้พิภพ ประโยชน์ของแรงอ่อนเนี่ย เนื่องจากมันสลายให้ธาตุเบต้าถูกปะเป็นธาตุกัมมันสลายให้ประจุเบต้าออกมา ซึ่งเป็นธาตุกัมมันตรังสีถูกไหมที่เรามาหา เขาก็เลยเอามาหาทาง โบราณคดีนะคะ ทางธรณีวิทยาสืบหาอายุนั่นเองค่ะ แรงต่อมานะคะ แรงเข้ม ถ้านักเรียน ดูที่ ธาตุนะคะ ในธาตุมันจะยึดติดกันเป็นโมเลกุลถูกปะในโมเลกุลของธาตุเอามา1อะตอม ภายในอะตอมข้างในประกอบด้วยนิวเคลียสค่ะ นิวเคลียสจะประกอบไปด้วยนิวตรอน โปรตอน และอิเล็กตรอนอยู่รอบนอกใช่ปะ ข้างในนิวเคลียสจะประกอบไปแค่นิวตรอนกับโปรตอน2ตัวรวมกัน ซึ่งนิวตรอนกับโปรตอน2ตัวรวมกันเนี่ย บางทีเราก็จะเรียกว่านิวคลีออนถูกไหมคะ ในนิวตรอนเนี่ยจะมีประจุที่เป็นควาร์กอยู่นะคะ ควาร์ก แรงเข้มเนี่ยคือแรงที่ยึดเหนี่ยวควาร์ก เมื่อก่อนเราจะรู้ว่าเฮ้ยอิเล็กตรอนเล็กสุด เนี่ยเมื่อก่อนก่อนเลยอะตอมเล็กสุด ถัดมาเจอโปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอนไม่ได้เล็กสุดแล้ว ตอนนี้มีสิ่งที่เล็กกว่านะคะ นั่นคือควาร์กค่ะ ควาร์กเป็นอนุภาคที่เล็กกว่านิวคลีออนค่ะ เล็กกว่าโปรตอน เล็กกว่านิวตรอนนะคะ ซึ่งควาร์กเนี่ย ถ้าควาร์กมารวมตัวกันเยอะๆ ควาร์กจะเกิดเป็นนิวคลีออน ดังนั้นแรงเข้มเป็นแรงที่ยึดควาร์กให้มาเชื่อมต่อติดกัน เพื่อที่จะได้เกิดนิวเคลียสของธาตุนะคะ สมบัติของแรงเข้มเนี่ย ถ้ามันยิ่งอยู่ไกลกันเท่าไหร่เนี่ย เราจะพบว่าแรงมันมากขึ้นค่ะ ให้นึกถึงว่าถ้านักเรียนเนี่ย มีหนังยางอยู่ แล้วเราผูกของ2อันไว้ แล้วเราดึงของ2อันนี้แยกออกจากกันอะนักเรียนเคยสังเกตหนังยางไหมคะ มันจะตึง มันจะแรงมาก แล้วสุดท้ายมันก็จะดึงกลับไป แปลว่าอนุภาคของควาร์กมันไม่สามารถหลุดออกไปจากหนังยางได้ ถ้าเรามัดกันอยู่ มันจะไม่หลุดออกไป เราจึงจะไม่พบควาร์กอิสระในธรรมชาตินะคะ เราจะพบควาร์ก อยู่แค่ในอะตอมของธาตุ เพราะอะไรล่ะ เพราะมีแรงเข้มตรงนี้ดึงมันเข้าไว้ด้วยกันนั่นเองนะคะ
สรุปนะคะ แรงในธรรมชาติของเราเนี่ยก็ประกอบไปด้วยทั้งหมด 4 แรง แรงแรกคือแรงโน้มถ่วงโลกค่ะ แรงที่ 2 คือแรงแม่เหล็กไฟฟ้า และแรงที่ 3 คือแรงที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ นั่นคือแรงเข้ม ซึ่งเป็นแรงที่ยึดเหนี่ยวควาร์กให้มารวมกันเป็นนิวคลีออนนะคะ อยู่ในนิวเคลียสของธาตุ และแรงสุดท้ายค่ะ แรงอ่อน แรงอ่อนก็คือแรงที่จะสลายให้อนุภาคบีตาออกมานั่นเองนะคะ เอาไว้ใช้กับพวก หาอายุของซากโบราณที่จะสลายตัว นะคะ สลายตัวได้ คำถาม สุดท้ายนะคะ มีคำถามทั้งหมด 3 คำถามนะคะ ให้นักเรียนตอบใน Google Classroom เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลย คำถามที่ 1 ถามว่า แรงอ่อนเนี่ยค่ะ เกี่ยวข้องกับการสลาย นิวเคลียสของธาตุกัมมันตรังสีอย่างไร สลายให้อะไรนะคะ คำถามที่ 2 ถามว่า ถ้านะคะ เอาใหม่ คำถามที่ 2 ถามว่าในนิวเคลียส ของโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยมันอยู่รวมกันได้ด้วยแรงชนิดใดค่ะ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะ อยากถามว่า แรงเข้มเนี่ย สัมพันธ์อย่างไรกับระยะทางนะคะ แรงเข้มมีความสัมพันธ์อย่างไรกับระยะทาง ทั้งหมด 3 คำถามตอบลงใน Classroom เหมือนเดิมค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนแล้วก็ น่าจะได้ความรู้ออกไปไม่มากก็น้อยนะคะ เป็นสรุปย่อๆมาให้แล้ว โอเค แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ